ยูกิไหทองคำ หลังจากมีประเด็นดราม่าหมู่เจ้าขานะคะ หลายอันหลายอย่างประทบประเทประทั่งเขานะฮะ หลังจากเพิ่นออกจากวงเก่าเนาะ เพิ่นก็ได้เผยนะฮะ อัดคลิปเผยว่าเพิ่นน่ะอึดอัดกดดันนะฮะ หลายอันหลายอย่างนะ มีเอฟซีเก่าๆ มีคนที่บ่มักนะฮะ เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่านะฮะ ว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้หมู่เจ้าขานะฮะ เฮาบ่เว้าถึงนะฮะ แต่หลังจบดราม่าแล้วนะฮะ นายห้างประจักษ์ชัยก็ได้ประกาศนะฮะว่าน้องยูกิไหทองคำได้ไปต่อนะคะ สู่งานต่อนะฮะ งานคือก้าวต่อไปก็คืองานหมู่เจ้าขา สู้ไปเรื่อยๆ พร้อมรับงานทั่วไทยนะฮะ ล่าสุดมีข่าวดีนะฮะ ยูกิไหทองคำและกะแฟ้มบุญมานะคะ ได้คิวยุโรปหมู่เจ้าขา 6 คิวทันทีนะคะ นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับน้องยูกิเนาะ เนี่ยแหละมีประเด็นดราม่านะฮะ มีกระแสขึ้นมานะฮะ อุ้ย สมหญิงอยากมีดราม่าคือเพิ่นเด้เนาะ เพื่อสิดังคือเพิ่น <laughs> ความสามารถบ่มีครับ มีแต่ดีกรีการเว้าพื้นไทบ้าน <laughs>